สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดต เล้าไก่นะคะ แล้วก็น้องไก่ที่มา อยู่กับเรา 7 เดือนแล้ว ตอนแรกที่รับน้องเข้ามามี 200 ตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้น้องเหลืออยู่ที่ 195 ตัวค่ะ ก็มี น้องเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไปนะคะ 5 ตัว เหลืออยู่ที่ 195 ตัวค่ะ น้องก็แข็งแรงดีค่ะ แล้วก็สดใสร่าเริงนะคะ ก็ให้ไข่ผลิต ไข่ให้กับเราในทุกๆวัน ตอนนี้เราก็ขยาย ฟาร์มนะคะ ขยายเล้าไก่ออกมาอีก1เล้า แต่ว่าเล้านี้เรา ใช้อุปกรณ์ในการก่อสร้างเล้าที่ต้นทุนต่ำกว่าเดิม เนื่องจากว่าเรามีวัสดุบางส่วนนะคะ ที่เหลือจากการปลูกบ้านค่ะ อย่างไม้ระแนงที่เป็นข้างล่างเนี่ย เราก็เอามา ของเก่ามาใช้นะคะ สังกะสีค่ะ ก็ใช้ของเดิมนะคะ ที่เรา มีอยู่ ก็เลยทำให้เราประหยัดงบ ลงไปกว่าเล้าเก่านะคะ ก็นี่คือบรรยากาศด้านหลังจะมี คูน้ำอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะ บังลมนิดหน่อย ก็ด้านหน้านะคะ เนี่ยอยู่ติดกับเล้าเดิมอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ ก็ น้องไก่จะมาวันที่ 16-17 นะคะ ก็รอดู ชุดใหม่กันได้เลยค่ะ